โซนหนู
อย่าแดกน้อง
ไอ้เป้แม่งเป็นคนขับรถด้วย
สวยงามเลย
มึงจะไปหมมึงจะไปฝั่งไหนกันนะ อุ้ยมันมีให้ไปเยอะเลยนี่หว่า
พี่ผมไม่เอาคนจีนไม่เอาคนจีนผมไม่ชอบคนจีน ไม่เอาคนจีนไม่ไปหิมะไปหิมะหิมะเหอะ
อ่า ไป ไป
ไม่เอาผมไม่ชอบคนจีน
ดีนะ
ไม่เอา
ข้างล่างไหม
จะติดกันละโลก
กูว่าไปน้ำแข็งไหมน้ำแข็งหรือว่าข้างล่างข้างล่างไหม
ไม่ได้ด้วยเหรอวันนี้
แข็งน้ำแข็ง
ไหน มาทางไหนทางซ้ายขวา
เนี่ยข้างล่างนี่ก็ได้เนี่ย
ข้างล่างมันดูเป็น
เอ้ยบ้านขนมหวาน
ปาร์ตี้นะ
เออปาร์ตี้อะปาร์ตี้ดีกว่า
เอ้ยพี่
ใครให้มันมาขับรถเนี่ยไอ้สัส
ดีไหมเนี่ย
พี่ใช้ลูกศรใช้ลูกศรดีกว่ามันง่ายกว่าเยอะเลย
เออ
อ้ายถึงแล้ว
มึงเอาอะไรขับเนี่ยฮะส้นตีนขับก่อน
ฮะ เฮ้ยโอ้โหพี่ไม่มีอุปสรรคให้กูด้วยไอ้เหี้ย
มึงใช้อะไรขับเนี่ยลูกศรนะ
ใช้ D W S D ครับ
ใช้ลูกศรขับสิพี่
ขับยากขนาดนั้นเลยเหรอวะแล้วมึงไปไหนเนี่ย
มันยากนั่นเลยเดี๋ยวนะ
มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเว้ยพี่เป้พี่เป้อย่ามาคิดจุอ่ะ
ไปทางไหนวะเนี่ย
เนี่ยไหนธงกันไหนมันเลยมาแล้วเนี่ยอันเนี้ยเนี่ย
อ้าว
เออ
ก็แต่กูเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ย
กดอี อันนี้ไม่ให้ทำอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อนี่เป็นฮอทดอก
ก็แค่เอามาทำฮอทดอกแล้วก็เอาไปใส่ ซอสพริกกับซอสมายองเนส
มา
ที่นี่ที่ไหน
เดี๋ยว อยู่ไหนวะ
เออฉันอยู่นี่
อันนี้อะไรอะขนมปัง
หวัดดี
ตัวฉันอยู่ไหน
แอะโดนรถชนตาย
เอา อันนี้อะไรวะ
ตัวกูอยู่ไหนวะเนี่ย
อันนี้คืออะไรวะ พลิกแล้วทำไม
ออฟฟอสเขาไหมอะออฟฟอสเขาไหมอะ
อ๋อกดปุ่ม
มันเอา
เพื่อที่จะเปลี่ยนซอสเปลี่ยนซอส
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แอะ
อันนี้อะไรไส้กรอกเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ตายละ
มานี้
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น มันเอาออกไปได้หีมันออกอยู่วะ
ไส้กรอกมันเอาอันนี้หั่น
เออ
อ๋อนี
ไม่ได้อ่ะ
่
เอาไส้กรอกมาทำอะไรวะ
พี่เอาไส้กรอกหลบเอาไส้กรอกหลบเราต้องเอาขนมปั
เอาไปหั่นไปหั่น
งมาหั่นแล้วก็เอาไปใส่ไส้กรอกแล้วทำไมกูตายวะเนี่ย
ใช่
<laughs> บิชใครเดินผลักผม
Hello, darkness, my old friend.
อ๋อแล้วเราจะรู้ว่ายังไงว่าฮอทดอกมันสุกแล้ว
เดี๋ยวมันก็จะบอกไม่ใช่
เหรอ
น่ะเอาใส่แล้วก็เอาใส่แล้วก็มาใส่ซอสตรงเนี้ย
เอ้าแล้วฮอทดอกนี่เรามาทำอะไรของมันวะ
ก็ซอสก็ตรงนี้ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมันเล่นยากจังวะ
อ่ะลอง
อ๋อนี่ไงต้องเอาจานมาวาง เอามาวางบนจานฮอทดอกมาวางบนจาน
เขาบอกวางบนจานแล้วจานใส่ซอสอ๋อ โอเคเข้าใจแล้วปรับเปลี่ยนให้หน่อย
อ๋อ
เปลี่ยน
อ๋อ
ซอสเปลี่ยนซอสหน่อยเปลี่ยนซอสเปลี่ยนซอสเปลี่ยนซอสเยี่ยมเอาไป
นะรับนะ
นี่
เอาจานไปจานไปจานไป
รับนะรับนะ
เอาไป เอาไส้กรอกมา
รับนะรับ
ไส้กรอก
จาน
นะ
ไส้กรอกเอาไส้กรอกมา
แล้วจาน
ไอ้เหี้ยไส้กรอกไส้กรอกไอ้เหี้ยไม่มีใครห่อเลยไอ้เหี้ยมีแต่ธงเดียว
เปลี่ยนซอสให้หน่อย เปลี่ยนซอส
ชาติหายไป
เปลี่ยนซอส เปลี่ยนซอสพี่เป็นเปลี่ยนซอสโอเค
ใครฝั่งนู้นอ่ะ
ไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟ
เสิร์ฟ
ไม่ได้งี้สิวะ
เออ
ซอส
ไป อาจารย์ไปลอง เอาขนมปังใส่ไส้กรอกเอาไปใส่จานแล้วไปใส่ซอส ไป แล้วใครเอาหม้อไปไว้ตรงนั้นวะไอ้กลวก
ส่งเมน
กูต้องไปหยิบมาเนี่ยโอ้
ู
my god
เออ
ไอ้เหี้ยใส่ซอสเปลี่ยนซอสอะเปลี่ยนซอสเปลี่ยนซอสให้กูด้วย
เดี๋ยวกูไปไม่ได้
มีคนเอาหม้อไปไว้ตรงนั้นอย่าขวางทาง
เปลี่ยนซอส เปลี่ยนซอสเปลี่ยนซอส เออ
มีคนมือบอลเอาหม้อมาไว้ตรงนี้ผมจะต้องเอากลับคืนมา
ซอสอยู่ไหนซอสอะซอส
เป้นั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเป้
ไส้กรอกเอาไปต้ม
เออนั่นแหละกูคิด
อย่าให้ไส้กรอกมันอยู่นานๆ
ป้า
นี่เหรอ
เออ
อ่ะเออได้แล้ว
นี่
ก็ดีพี่เป้
ได้แล้วมาส่งมาส่งมาส่งฝั่งกูฝั่งกู
ไหนส่งไหนส่งไหน
อย่าพึ่งมันใส่ซอสสองอันต้องใส่อีกอันหนึ่ง สุดยอดไปเลยสับเลยสับ
อ๋อซอส
เฮ้ยจริงๆเราก็ใส่ซอสเหลืองก่อนไม่ได้เหรอวะ
เลยไปสับเลย
หนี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 
สับเลยสับเลยวู้
นี่วุ่นวายชิบหายเลย
โอเคได้แล้วดิไอ้ยากจังวะไอ้เหี้ย
สวยงาม
ไม่
สุดยอดไปเลยอาจารย์ไปล้าง
ไอ้เหี้ยแม่งยากที่หายเลยสัตว์ไอ้เหี้ยนี่ไม่ไปดูนี่ยากเหี้ยเลย
เอาจานมา เปลี่ยนซอสให้หน่อยเร็วๆไม่ต้องก็ได้
เอกไอ้เหี้ย
กูเสิร์ฟอันเดิมก็ได้ไปแล้ววู้
เชี่ยไม่โคตรยากเลยเหี้ย
มึงเชื่อกูไหมเป้มึงขับรถถอยไปแล้วมึงไปที่อื่น <laughs> ยุ่งมาที่นี่
กูว่าไปประเทศอื่นไอ้เหี้ยประเทศนี้ไม่ไหว
ไปมึงขับกลับไปมึงขับกลับไปก่อน <laughs> ไม่เอาที่นี่ไอ้เหี้ยมันยากเกินไปหาสันตาไปหาสันตากูว่าที่นี่ง่าย
เดี๋ยว
อีกนานไม่สัตว์
เฮ้ยผมว่าง่ายอยู่นะ
ไม่ปิด
ใช่
ว่าง่าย
นี่ผสมอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะไอศติม
ไ
เมื่อกี้
ไอศติม
อติม
คุกกี้โคโก้โกโก้
เออ
โอ้โหมันมีปั่นมีอะไรเยอะแยะเลยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยว
นมส่งนมไป
ไป
ปั่น
โยนไม่ได้
นี่ก่อน
ตั้งไว้
นี่ก่อน ปั่นไม่ใช่ปั่นต้ม
ส่งนมไปตั้งนมไป
เอาข้าวต้มนี่ก่อน
เอาไป
เอามายองเนสไปต้ม เอานมไปต้มก่อนนี่นะ
แล้ว
จะไปนมต้ม
เออ อันนี้อะไรวะ
และใส่มายองเนสไม่ใช่ใส่อะไรวะ
มัสเมโล
ใส่ ช็อกโกแลตยังไงเล่าช็อกโกแลตปั่นไม่ใช่ช็อกโกแลตปั่นช็อกโกแลตหั่นเอามาดิลงไป
ต้ม
เอาช็อกโกแลตหั่นมา
อันนี้คืออะไรวะ
ต้มไงอ่ะ
นี่คืออะไรอะ
อันนี้วิปครีมไหมอันนี้วิปครีม
ต้ม มัสเมลโล่ไงอ่ะ
วิปครีม
เรียบร้อยมัดเมโล่เสร็จแล้วเตรียมตัวเสิร์ฟ
โอเค
ไป
ได้
เอานมมาเอานมมา
เอานมใส่ช็อกโกแลตใส่สิไอ้กลวกใส่โอเคเอานมใส่มัดเมโล่อยู่ไหนมัดเมโล่
เอาช็อกโกแลต
โอเค
เอาไป
เพิ่มชีสเพิ่มวิปชีส
ตั้งนี้
ใส่วิปครีมเพื่อความอร่อย
อะไรนะเขาเรียกนะ
กูเหนื่อยมากกับเสียงนี้
ไม่ ช็อกโกแลตเอาไว้ก่อนได้ไหมโอ้โหเต็มเลยเต็มคาน
ช็อกโกแลตเอามาแล้ว
ใครขี่ไม่ขี่หรอ ช็อกโกแลตมึงเนี่ย
หัวฉันร้อนมากเลยตอนนี้หัวฉันร้อน
ตอนนี้ผมได้วิปครีม
หัวฉันร้อนเดีย
ตอนนี้ผมได้โกโก้มาแล้ว
มันเต็มคานกูจะใส่
เตรียมตัวเอาถ้วยนั้นไปเสิร์ฟ
อากาศมันร้อน
ใส่มาเมโล่ด้วยใส่มาเมโล่ด้วยมาเมโล่
เอาช็อกโกแลตมาใส่ถ้วยลงไป เอานมมาด้วยมือแกลืมนม
จะใส่ อันนี้เสิร์ฟ
นม
เฮ้ย
ได้เปล่า
เว้ย
ลืมนมลืมนม
นมเอาไปเสิร์ฟ
เออในนี้มันมีเมนูด้วยเหรอเออมีอ่ะ
แล้วก็เอาถ้วยมาตูจะเอามาล้าง
วาง เต็มคานแล้วคือใส่อะไรเยอะแยะเนี่ย
เร็วๆเร็วๆให้มันว่องไวกว่านี้หน่อยทำเสียงนี้นานๆกูเจ็บคอ
เย้ย
มันนึงค่อยๆวาง
อะไรอันต่อไปอะไร เฮ้ยหม้อไหม้หม้อไหม้หม้อไหม้
จัดการให้อยู่
ช็อกโกแลต
ตอนนี้พี่เป้ช่วยไปล้างจานให้หน่อย
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเยอะกันไหม
ผมกำลังจัดการฝั่งนี้
ช็อก ช็อกโกแลตช็อกโกแลตเยอะละไอ้เหี้ยช็อกโกแลตเยอะชิบหายเลย
ช็อกโกแลตเราต้องการเยอะๆเลยขอบคุณมากสำหรับนม
อันนี้ก่อน
เฮ้ยหม้อไหม้อะหม้อไหม้อะหม้อไหม้อะไอ้เหี้ย
ถ้วยอยู่ไหนพี่เป้ถ้วยเอาถ้วยมา
เฮ้ยโคตรเยอะเลย
ผมจัดการได้แล้ว แล้วก็อย่าลืมใส่วิปครีมให้มันด้วยนี่แน่
อิวคิว
เอาไปวิปครีมเอาหม้อนี้มาจากนั้นใส่อันนี้ลงไปในแก้ว
ก่อนใส่วิปครีมก่อนใส่วิปครีมเอาไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟเวกเวกเวก
และมาเป็นโลใส่ลงไปจัดไปเอาไปเสิร์ฟ
เร็วเร็ว เร็ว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 รอนี่รอนี่
ผมเจ็บคอมาก อันนั้นใช้ไม่ได้พี่เป้เอาไปทิ้งช็อกโกแลต
เออพี่
นมช็อกโกแลตนมิช็อกโกแลตนม
เอามาด
นมทิ้งเลยนมทิ้งเลยของพี่
ช็อกโกแลต
ทิ้งไงทิ้งไงอ่ะทิ้งไม่ได้อ่ะ
เป้นมทิ้ง ถังขยะถังขยะไม่พี่ถัง
ต้อง มาให้กูต้อง
ถังขยะอยู่ฝั่งนู้น
มาถังขยะ
เราต้องเปลี่ยนเมนูแล้ว
สับช็อกโกแลตหน่อยสับช็อกโกแลตหน่อยสับช็อกโกแลตหน่อย
สับสับสับก่อนเอาช็อกโกแลตที่มันสับไปแล้วมาดิ
รับไปนมช็อกโกแลตที่สั่ง
หม้อกองไป
เอาไป เจ็บคอแล้วเร็วๆ
มัสเบโลมันเป็นสโล
เฮ้ยเต็มคานเลยวางไม่ได้โอ้ย
ผมกำลังปั่น ไม่มีใครล้างจานเลยขอล้างจานก่อน
ก่อนไปส่งก่อนไปส่งเออเดินไปส่ง
อ้าวถ้วยไปดูแล้ว
เรียบร้อย
ค่อยวางโอ้โห
ถ้วย
อย่าลืมเอาใส่วิปครีม
เต็มคานวางไม่ได้
ใครเอาหม้อมามึงไม่เอาหม้อกลับไปว่าสับ
แล้วมอง
อย่าลืมเอานมคืนมาด้วย
กินหม้อไม่ทันเอาหม้อมาหม้อมา
เอานมมา นม
หม้อมา
แก้ว
หม้อมาแล้ว
นมนม
เอา
หม้อมา
นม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 
ถ้วยไปล้าง
แล้วหม้อมาแล้วขาดนม
นม
เร็วๆ
นม
ทุกอย่างอยู่ในการควบคุม
นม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 
นม
อย่าลืมใส่วิปครีมให้ถ้วยนี้ด้วยขอบคุณมาก
ได้เดี๋ยวไป
น
กำลัง
เดี๋ยวไป
ม
ถูไถถูไถ
ให้
เอานมมา
วิปครีมก่อน
นม พวกเราต้องการนมไม่ได้ต้องการตูด
น้ำหมดเวลาแล้ว
เฮ้ยจริงๆมันต้องใส่แบบไอ้นั่นด้วยอะ
นมใส่แล้วนมใส่แล้วช็อกโกแลต
เอาไป
เออใส่เอ็มไปโรด้วย
ช็อกโกแลต
นมมาเร็ว
นมช็อกโกแลตวิปครีมมาเป็นโล
นม แม่งไปดูแล้วไอ้กรวก
<laughs> นมนมต้องการนมเยอะๆนม
ขอล้างจานก่อน
นมจะดีมันมาก
ตอนนี้เชฟได้นมมาแล้ว ใส่วิปครีมไม่ใช่วิปครีมเขาเรียกมัดเมโลนั่นแหละต้องการนมอย่างมากตอนนี้
เวลาหมดแล้วครับ
อย่าลืมช็อกโกแลตด้วย
เหี้ยอะไร
อะไรวะเนี่ย
มันเอาเท่าไหร่นะ เชี่ยยังไม่ผ่านสักอันเลย หมดเชี่ยเลยยากชิบหาย
warm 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 แค่ warm
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เรามึงต้องดูออเดอร์ไหนที่มันแบบใกล้
สุดท้ายแล้ว
จะหมดเวลา
มันต้องการนมกับช็อกโกแลตเว้ยพี่มันต้องการนมกับช็อกโกแลตแล้วจะไปใส่อะไรอ่ะฝั่งนู้นก็เป็นคนใส่เว้ย พวกวิปพวกบาร์เมโล่อ่ะเราต้องเป็นคนส่งไป
รอ ใส่ทีหลังได้เหรอไม่ใช่มันต้องเอาไปรวมกัน
ใส่ที่หลังได้ใส่ที่หลังได้
ใส่ทีหลังได้มันเป็นว่าใส่ทีหลังได้
โอ
แต่นม
้
แต่ไอ
ช็อกโกแลตเนี่ยมันพี่ดู
โอเคนม
บนกระดานดูบนกระดานครับเด็กๆดูบนกระดานฮะต้องต้มนมก่อนแล้วใส่ถ้วย
โอเคครับเข้าใจแล้วครับคุณครู
เอาใจแล้วฮะ
แล้วจะใส่อะไรที่หลังอะใส่ได้เลยแล้วก็ไปเสิร์ฟ
เข้าใจแล้วครับ
ฉะนั้นเอานมมาเร็วๆเร็วๆนมมา3 ถุง3 ถุง3 กล่องดิ3 ถุงอะไรวะ ไม่ใช่วิปครีม เฮ้ยชอบจังเลยใช่ลืมส่งช็อกโกแลตไปเอาไปเร็วๆนมมันเยอะเกินไปแล้วแป๊บนึง
เดี๋ยวดิ
เอ้ยหม้อไหม้หม้อไหม้
พี่เป้พี่เป้ พี่เป้ตื่นก่อน
เก็บนมไว้ด้วยเก็บนมไว้ด้วย
โอเคเรียบร้อยพี่เป้ลืมเปิดไมค์หรือเปล่า
มา ไม่เมื่อกี้ไปกินนมมาไปกินน้ำมา
ช็อกโกแลต
กินนม
ช็อกโกแลต
กินนม
เสร็จแล้วเรียบร้อยเอานมไป
โอ้ว่า
นมช็อกโกแลตมาแล้วนมช็อกโกแลตมาแล้วนมช็อกโกแลตมาแล้ว
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต
โอ้ยไม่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 แล้ว
เอา
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต
เออ นมช็อกโกแลตแล้วก็มาร์ชเมลโล่ช็อกโกแลตเอามาดิส่งช็อกโกแลตมาด้วยกูไม่ดูข่าวเลย
พี่เป้อย่าขวาง โอ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
นมไปแล้วนมไปแล้วนมบูดนมบูด
ขอช็อกโกแลตหน่อยช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต
นมบูด
ออกไป
ใครส่งนมกับหม้อเชี่ยนี่มา
ฝากไปทำลายด้วยใครทำไม่รู้
หม้อพังหม้อพัง
ล้างเลยล้างแก้ว
พี่เป้มาล้างจาน ไม่เป็นไรล้างเองก็ได้ เอามาวางไว้อย่าถือโอเคสุดยอดเอาถ้วยมาหม้อมา
เดี๋ยวนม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 ไปไหน
ผมขอแค่พี่อะไปล้างจาน
ไม่มีจานไม่มีจานได้ล้างเลย
พี่มันมาเมื่อกี้พี่ไม่ยอมจับนมเตรียมพร้อมนมเตรียมพร้อม
ไอ้เหี้ย เฮ้ย200แล้ว200แล้ว
พี่เร็วๆ
ล้าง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 
ส่งช็อกโกแลตมาด้วย
พี่เป้
หยิบ
ส่งช็อกโกแลต
เอาไป
แก้วล้าง
มาด้วย
ล้าง
ด้วยหยิบแก้วล้างด้วย
พี่เป้เอาไปล้าง
แก้วล้างด้วยหยิบแก้วล้างด้วย
พี่เป้แก้วแก้วพี่เป้
ล้างจานด้วยล้างจานด้วย
พี่เป้แค่หยิบแก้วมาล้างมันยากนักหรือไง
สมองตายไอ้เหี้ยเลิกลักแล้วเลิกลักแล้วเร็วๆจะโดนหักแล้วไม่ทันแล้ว
เพิ่งต้มได้อะพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โดนหักแล้ว
ไป
ขาดอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงไงจานเดียว
โดนช็อกโกแลต ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตเติมไปเติมมาหม้อไหม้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 
ไป จ้าไอ้เหี้ย
ก่อนไปใส่ก่อนไปใส่เร็ว
ไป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 9 8 7 6 5 4 3 2
อีกสองอีกสองก่อนไปใส่ก่อนไปใส่
ไอ้เหี้ยขาดอันเดียว
เออ โอ้ต้องผ่านแล้วแหละ
รีบสามดาว
เฮ้ย
โอ้
ชนะ
ไปที่ถัดไปจอยกูมีแต่เหงื่อเล่นด้วยจอยไม่ก็มันอยู่นะ
คีย์บอร์ดผมจะพังแล้วพี่